วันนี้ผมกับน้องจะมาล่าท้าผีบ้านร้าง
เหี้ย
นี่คือรูปของภรรยาเขาที่เสียชีวิตไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ The Ghost ใครมา ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมกับน้องเอเลี่ยน
ครับ
มึงพูดแค่นี้เหรอ
อะไรวะ
แต่หลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ผมกับน้องจะมาล่าท้าผีบ้านร้าง ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าบ้านร้างแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะว่าเป็นบ้านของสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไป
ครับ
แดกเหล้ามาไม่ได้เหม็นด้วยกัน
ยัง
อ๋อเหรอกลิ่นฉุนมากเลย ฉะนั้นวันนี้ผมกับน้องเอเลี่ยน
ครับ
จะเจออะไรในบ้านหลังนี้ไปรับชมพร้อมกันครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านร้างของสตรีมเมอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง สตรีมเมอร์ท่านนี้ได้เสียชีวิตไปกับคู่รักของเขา ชาวบ้านแถวนี้ว่ากันว่าเคยเห็นเงาปริศนาโผล่อยู่ริมหน้าต่างในบ้านแห่งนี้ ไม่แน่ว่าพวกเขาทั้งสองอาจจะได้เจอดีที่บ้านแห่งนี้ก็เป็นได้
เตรียมของมาใช่ไหมมึงอะ
เตรียมไปแล้ว
แต่พี่ว่ายังไงถ้าเป็นรายการผีเราควรมีชื่อนะ เอ เค เอ อะ
ก็จริงครับ
ชื่ออะไรเดียว
ผมแตก
เดี๋ยวนะอะไรนะชื่ออะไรนะแตดลูกศิษย์ชื่อแตดอาจารย์ชื่ออะไร
แตก ถูก จริง
ติ๋มติ๋มพ่อมึงลูกศิษย์อาจารย์
เอ้า พ่อมึงสิ
โกรธไหมเนี่ยนี้
ไม่โกหกเล่นกัน
เหรอ ใส่อะไรในมือไหมเนี่ย
ไม่มี
เจ็บด้วยไม่เสียเวลาเราจะไปล่าท้าผีในบ้านร้างหลังนี้พร้อมกันไปน้องแค่เสียงก็หลอนแล้วอะ
เหี้ยโคตรน่ากลัว
ไม่เสียงเหล็กมันจะน่ากลัวที่อะไรเสียงเหล็กกับพื้นต้องบอกก่อนว่าจากที่ผมกับน้องได้เข้ามาเรารู้สึกได้เลยมีกลิ่นส่งออกมา
อ๋อ อื้อไม่ใช่กินบ้านสิไม่ใช่กินกู
อ๋อ กลิ่นของบ้านส่งออกมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีผู้อยู่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ถูก
มานานนับสิบปี
เอาล่ะครับท่านผู้ชม พอดูจากสภาพบ้านแล้ว ก็เห็นได้ว่าไม่มีคนอยู่มานานแล้วจริงๆ ตอนนี้พวกเขาทั้งสองจะเข้าไปในบ้านเพื่อพิสูจน์สิ่งลี้ลับ พวกเขาจะเจออะไรที่บ้านแห่งนี้หรือไม่ ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
โอ้ยแค่เข้ามาก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะครับเนี่ย
อืมแต่ผมเข้ามาปุ๊บผมรู้สึกได้เลยนะว่ามันมันมีกลิ่นนะ
เจ้าของบ้านคนเก่าเขาแอบเอาผู้หญิงเข้าห้องมาครับ
มันไม่กลิ่นผู้หญิงเหรอแต่ผมรู้สึกว่าอืมพอเข้าบ้านเฮ้ย
เฮีย
นี่คือรูปของภรรยาเขา ที่เสียชีวิตไปด้วยกัน
ไม่นานเลยนะครับเนี่ยยังอ่อๆอยู่เลย
ไม่ได้ให้มึงมาจีบเขา รายการผีนี่คือภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปด้วยกันในบ้านร้างหลังนี้และอย่าบอกนะ นี่คือนาฬิกาของเขา
นาฬิกา เขายืมเพื่อน
ไม่เป็นไรใส่เลยเรามาเราอย่างนี้แล้วรายการผีเราก็เอาอะไรกลับไปติดมือติดไม้ติดมือไปเฮ้ยดูดีนะ
หืม
เฮ้ยดูดีดูดี
สั่นเป็นโยโย่เลย
เออดูดีดูดี เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนพอเข้าบ้านมาปุ๊บ เหมือนว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ย เขาเล่นไพ่กันด้วยเหรอ
นักพนันเก่านักพนันเก่านักพนันเก่า
หรือนี่อาจจะเป็นสาเหตุการตายของสตรีมเมอร์ท่านนี้ ที่ติดหนี้พนัน แล้วหนีหนี้ด้วยการตายไปกับคู่รักของเขา ก็เป็นได้
อืมอ๋อจริงๆแล้วเหมือนเขาเป็นพวกแบบว่าพวกนักพนันชอบเสี่ยงดวง
ถูกครับ
แต่ไหนๆเรา
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
อ่า นี่ท้าอาจารย์เหรอ
ขอลองนิดนึง
จะท้ากันอย่างนั้นน่ะมันก็ได้ไม่ค่อยเล่นพนันซะด้วยเฮ้ย แต่ถ้าจะเล่นน่ะมันก็ต้องมีบทลงโทษ
บทลงโทษคืออะไรครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ค่อยชอบเล่นพนันซะด้วยหยิบของในย่ามออกมาเอาที่มันเจ็บๆแสบๆมึงจัดมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่มึงกะเล่นไพ่เอาทูบจี้กันเลยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ขอทดสอบเขาเรียกว่าเทส
ไอ้ทูบเฮียไงชิบหายแม่ตีกูสะบัดเลยเมื่อกี้ แต่ก่อนจะเล่นอย่างน้อยเราอยู่ในบ้านร้างแห่งนี้ มันควรจะต้องบิ้วบรรยากาศ เรียกได้ว่าบูชาซาตาน
ยังไง
นั่งนี่เลยนั่งนี่เลยเออ เราจะทำการบูชาซาตานมึงเอาไฟแช็กมาไหม
ลืมลืมลืม
มึงลืมไฟแช็กมึงลืมไฟแช็กจะจุดธูปไอ้จุดเทียนยังไง มึงโง่เปล่าวะ
อาจารย์มีไหม
ไม่มี
มึงก็ลืมเหมือนกันนี่
ไอ้เฮียมึงเป็นลูกศิษย์นี่ไอ้สัตว์
มึงเป็นอาจารย์ไม่เตรียมมาล่ะ
เออก็น่าคิดของมึงมึงเช็คได้ยากกว่าที่มึงเอามาปะเนี่ยมึงดูดีดิ ไม่ต้องหาขนาดนั้นเออมึงก็เอามือหยิบเข้าไปสิ ไอ้เฮียเจองูฉกตายห่า
ผมลืม
เออไอ้เฮีย เราจะทำการบูชาซาตาน ไม่จุดตรงนี้ล่ะเอาคนโง่มาแท้ๆกับกูเนี่ยไอ้คนมีสติดีๆก็ไม่เอามาออกกับกู เราจะทำการปลุก เจ้าของบ้านที่เสียชีวิตในหลังนี้ออกมา
มันจะเฮี้ยนนะครับอาจารย์
ไม่ต้องห่วง ยังไงกูไม่ยอมให้มึงเสียแน่นอนเพราะว่าเราสองคนน่ะปราบมานักต่อนักแล้วมันไม่เกินมือหรอกแต่ช่วยกูหน่อยดิเล็บไม่มีขูดไม่ขึ้นเนี่ย
ไอ้เฮียแล้วก็ไม่บอกตั้งนาน
กูก็นั่งแคะอยู่ก็ไม่ช่วยกูเลยอะ
กูก็ไม่มีเล็บเหมือนกันเนี่ยอาจารย์
แล้วจะจุดใกล้ๆกับเหี้ยแต่มันร้อนขาเออ
มันก็ขยับออกมาสิ
กูเอาลูกศิษย์มาผิดคนเปล่าวะเนี่ย มึงจะบูชามันก็ต้องเจ็ดถ้าจะเรียกซาตานออกมา
จุดอันเดียวมันธรรมดาไป
เฮ้ย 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 ได้เหรอวะ
ไม่เชื่อก็ต้องดู
หรือว่าการที่จะเรียกเขาออกมา
เฮีย
เจ้าของบ้านเป่าให้ดับ
เราต้องจุดอันเดียว อย่างโง่สองอันมันมีลม
ไอ้เหี้ยเห็นจุดอยู่ตั้งนานเห็นจุดไม่ติด เออ อืมอันนี้อ่ะ
เครียดจุดไม่ค่อยติดเลยอาจารย์
ไฟแช็กร้อนใช่ไหม ฮะมึงไม่เอาอันนี้ต่อกับอันนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อเนี่ย เนี่ย ได้ไหมเนี่ย
แล้วไม่ก็ไม่ช่วยกันตั้งแต่แรก
แล้วกูจะเอามาเป็นลูกศิษย์ทำไมล่ะเออช่วยเฮียอะไรกูไม่ได้ดีมากอันนี้แค่ขั้นแรกที่เราจะทำการเรียกซาตานออกมาเพื่อให้เราได้เจอเจ้าของบ้าน
มีคนดึงไพ่
ไม่มีใครดึงไพ่ธนาไพ่ติดที่พื้นมึงไม่มีเล็บสัตว์เฮ้ยเอามาโง่แท้ๆ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่น่าเอามึงมาเลย
ทั้งสำนักมีผมคนเดียว
ก็ถูกอะกูถึงเอามึงมาไงเล่นกันแบบไหน คุยก่อนเลย
บอกดิ
อ่า เกมถนัดและอย่าหาว่าเอาจริงกันเลยนะมึงแจก <coughs> จัดมาถ้าอาจารย์กินกันอย่าโกรธกันนะ
ไม่เคยโกรธเพราะยังไงผมก็เป็นฝ่ายชนะ
ซัดนี่มึงตกซะดังเลยนะ
อย่าเพิ่งหัวเราะกูยังจั่วไม่ขึ้น
เจ็ดแต้ม
เสมอ
เฮ้ย ไอ้สัตว์ ใช้ได้นี่หว่า
อย่าเขย่าแรงกูเจ็บ
ไหนๆเราก็มาทั้งทีแล้ววะ แจกสามขาเผื่อเจ้าของบ้านไปด้วยเลยเผื่อเขาอยากจะลุ้นด้วย แจกเผื่อเจ้าของบ้านไปด้วย
จัดให้
อืมอืม อืม อืม ใส่เขาอยากจะจั่วมั้ง แต้มเดียว ต้องจั่วแหละ กูปอกเก้า
แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียว
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านี่ไง
เฮีย สัตว์เอ้ยโดนสองเด้งเลยกู
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อาจารย์ว่าไป work ว่ะ
ผมว่าเราเปลี่ยนดีกว่าอาจารย์
สงสัยอาจารย์ว่าที่นี่เขาไม่ได้พนันกัน
เขาเล่นอะไร
เขาคงมีไว้แค่สังสรรค์
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรที่เขามา
อาจารย์ว่าเขาคงรู้สึกได้ว่าเรามาถึงแล้ว
เหี้ย
อย่างที่บอกเป็นไงล่ะเพราะว่าเราบูชาซาตานไปแล้วไงยังไงเจ้าของบ้านก็ต้องรู้ว่าเรามาแล้ว
นี่เสียงอย่างเฮี้ยนเลยนะครับอาจารย์
อืม ไม่ต้องพูด
กลิ่นใช้ได้
ไม่ได้ทานน้ำมา เป่าเลยเป่าเลยเก็บเลย โอ๊ย
มึงก็โง่มึงคงเป่าสิ
เออเอาเออ โอ๊ยมันก็โดนตีกูสิมึงไม่เป่าหรอเออเป่าให้มันเบาๆล่ะ กูว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเฮี้ยนน่าดูบ้านหลังนี้เนี่ยต่างจากทุกหลังที่เราเคยผ่านมา ไม่หยิบของล่ะเออ
เหี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงกูติดนิดเดียว มึงมาบ้านร้าง
ถูก
มาหาผี มึงเอามาเพื่อ
ใช้เรียกวิญญาณใช้เรียกวิญญาณใช้เรียกวิญญาณ ผีตนใดที่เฮียนหน้าบ้านหลังนี้จงออกมาให้กูได้เห็นให้กูได้เห็นให้กูได้เห็นเป็นประจักษ์
เฮ้ย อุบา เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่คือเสียงไก่ร้องตอนหกโมงเช้า
อ๋อ มึงต้องการจะให้มันรู้สึกเหมือนว่ามันอยู่ตอนเช้าเหรอ
ถ้าได้ยินกู
เฮ้ย
ได้เห็นกู
เฮ้ย
เก็บตัวไว้ก่อนไม่ต้องออกมา
พูดที่อะไรเนี่ยเออพูดอะไรเนี่ยก็ให้มันออกมาสิเราจะมาเจอ
เก็บเดี๋ยวก่อน เก็บเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวมันไม่ออก
เออเราจะมาเจอเฮ้ยแต่พอเข้ามาถึงปุ๊บ นี่คง
ไอ้เหี้ย
อาจารย์คิดว่ามันคงจะเป็นที่ทำงานของเขา
ลองสักหน่อย
พอดูจาก
เราลองค้นหาข้อมูลหน่อยไหม
ลองดูลองดูลองดูของทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนของทำงานเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาใช้ทำงานก่อนที่เขาจะล่วงลับไป
เพราะยังมีโน้ตพงโน้ตแพดติดไว้อยู่เลยนะอาจารย์
อ่าแล้วเขาเล่น Discord ด้วยนะ ว้า
เคย
ให้ตายเถอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ขึ้นอืดมานานขนาดไหนเนี่ย สภาพ
ผีตายท้องกลม ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดปี
เออ
ที่ขังอยู่ในปศุสัตว์
คนไม่ใช่สัตว์ไปเราเช็คไปเรื่อยเฮ้ยแต่ก็ยังดูเหมือนมีน้ำมีอะไรในบ้านนะ
มึงไม่ขอเขาก่อนล่ะมึงกินน่ะ
อ้าวต้องขอด้วยเหรอ
ขอก่อนสิ
ไอ้เหี้ยกลัวจานมึงนะ
เอาขอโทษที
เออ
ลืมตัว
เฮ้ยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ดูดีชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนอาจารย์กูชิบหาย
ไม่หรอกมั้งคงไม่ขายหรอกแต่แต่ดูหล่อนะถ้าถามอาจารย์อาจารย์ว่าหล่อนะ อาจารย์ว่าดูดีเลยอ่ะมึงลองดูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นยังไง
ยังเหมือน
ดูดีเลยมึงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยรูปหล่อ
อย่าไปชมกันอย่างนั้นมันก็เกินไป อาจารย์คิดว่า
เอาออกสิกูเปิดเองกูเป็นลูกศิษย์
อ๋อเอออาจารย์ขอโทษเปิดเลยจ้ะ อื้อหือ อาจารย์คิดว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นห้องครัว ของผู้เสียชีวิต
ครับ
ที่ทำอาหารบริเวณนี้เพราะว่าเครื่องคงเครื่องครัวทุกอย่าง
เขายังตั้งอยู่เลยนะน่ะ
ยังคงอยู่ใช่ยังคงอยู่
แต่เหมือนมีคราบหยากไย่ขึ้นอยู่นิดนึงนะ
ไม่ใช่เขาทอดคาไว้ มึงทำเพื่ออะไรเนี่ยเนี่ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ทดสอบความ
แต่เดี๋ยวก่อนเอาแล้ว
เอาเลย
นี่ไง
ครก
ดินเจ็ดป่าช้า
อาจารย์ไปทำไว้ตอนไหนนะ
อย่างที่บอกบ้านเนี้ยมันคือบ้านร้าง ดินเจ็ดป่าช้าที่เขาบอกว่าเพียงแค่ป้ายใต้ตา ก็เห็นผีก็เห็นผีก็เห็นผี
เขาว่ากันว่าการนำดินเจ็ดป่าช้ามาป้ายที่ดวงตา เป็นวิธีโบราณโบราณ ที่จะช่วยมองให้เห็นผี มาดูกันว่า วิธีการนี้จะช่วยให้พวกเขาทั้งสอง เห็นอะไรในบ้านแห่งนี้หรือไม่ ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
ตาใคร
ตามมึง มา เชื่ออาจารย์ นะโม
ไอ้เหี้ยโคตรเหม็นกะปิไม่ใช่ดิน
โทษทีโทษทีล้างแล้วก่อนล้างแล้ว อาจารย์ก็ไม่รู้เออ
เหม็นมาก
ก็ไม่ก็ไม่รู้ล้างแล้วล้างแล้ว
โถข้าขี้โคลนเต็มน้ำเปล่า
เหม็นติดมือเหม็นเหม็นติดมือ
นี่ไม่ใช่ดินแล้วกะปิเจ็ดป่าช้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เปิดไฟเลยอาจารย์ว่าเราต้องใช้ไฟแล้ว
กูอาจารย์
อ๋อจำได้เหมือนผีจำเพี้ยเลยอะ เครื่องซักผ้า
เปิดไง
เอ้าโถโง่จริงๆนี่
อ๋อ
เฮ้ย ผ้ายังอุ่นๆ เหมือนกับว่าเจ้าของยังไม่เคยจากไปที่นี่เลย หอมด้วย
กลิ่นของสตรีที่กำลังมีครรภ์
หรือว่าจริงๆแล้วเขาตั้งครรภ์ก่อนจะกลับไปก่อนจะเสียชีวิต เก็บไว้อาจารย์เขาเก็บไว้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 อย่างเงี้ยอาจารย์เขาเก็บไว้ อันนี้เงียบแล้วแหละ เฮ้ยลายคืนลายคืนลายคืน ของของกู เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เชี่ย
เฮ้ยไม่เอา มึงใจเย็นก่อน เรามาล่าท้าถึงขนาดนี้
แต่เราปากมารักทนรักแล้วนะจ๊ะ
อืม มึงไปกินอะไรมาวะก่อนมาถ่ายเนี่ยกูถามจริงวะ
กะเพรากะเพรา
กะ
กะเพรา
กะเพราเดือขี้อยู่เดี๋ยวเหม็นได้ใจกูจริงนะไหนๆเรามาแล้วอ่ะมันก็ต้องเอาของกลับ
อีกแล้วเหรอ
เพื่อเป็นการยืนยัน
ผืนนี้ยังไม่พอเหรอ
อืมเพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามาถึงที่นี่แล้วถอดเกงออก
ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยถอดเอาขับเพี้ยเลย
แล้วไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์เลยนะอาจารย์ ไอ้เหี้ย
ขาบูเดฟได้ใจกูจริงเอ้ยพอ
เอาควรทำไมเนี่ยติดทั้งตำบลก็มีอยู่คนเดียวนี่เตรียมตัวอาบน้ำได้เลยนะ
ไม่ใช่ อาจารย์คิดว่าเราต้องไปห้องต่อไป ผมว่า
แต่ผมได้ยินเสียงเคาะจากห้องนี้นะตอนเรานั่งเล่นไพ่
อาจารย์คิดว่ามันน่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้หรือบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
เอาล่ะครับท่านผู้ชม พวกเขาทั้งสอง จะเข้าไปในห้องที่มีเสียงเคาะดังขึ้น หรือนี่จะเป็นห้องที่ผู้ตายสิงสถิตอยู่ พวกเขาทั้งสอง จะพบเจอกับอะไรอีกบ้าง โปรดติดตามใน part ที่สองครับ
กุหลาบแห่งความตาย
แต่ผมได้กลิ่นไม่ดีมาก
เขาบอกว่าชั้นสองคือชั้นที่มีคนตาย ลงเออไป